สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่แรมจะพาทำกระทงง่ายๆค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงกลีบกระพุ้งนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้ค่ะ ใบตองเราใช้ขนาดเท่ากันค่ะ มี2สี จะมีสีเขียวแก่และสีเขียวอ่อนค่ะ ขนาดความกว้างเท่ากันค่ะ ก็คือ4เซนติเมตรค่ะ ความยาวของใบตองประมาณ13เซนติเมตรค่ะ ต้นกล้วยตัดเป็นแว่น1ชิ้นค่ะ ความยาวนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรครึ่งค่ะ หรือ 1.5 เซนค่ะ กรรไกร ใบตองที่เราจะนำมาพันรอบฐานกระทงนะคะ ใช้2ใบค่ะ ขนาดเท่ากันค่ะ แม็กเย็บ และใบตองที่จะนำมาใช้ทำฐานกระทงค่ะ และดอกรักค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำฐานกระทงก่อนนะคะ ใช้ใบตอง2ใบค่ะ มาพันรอบฐานกระทงค่ะ แล้วนำใบตองมาปิดที่ฐานกระทงนะคะ ใช้ไม้กลัดให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบกระทงค่ะ ทำลักษณะเดียวกันค่ะ ก็คือกลีบกระพุ้งทั้ง2อันค่ะ ทั้งใบตองแก่และใบตองอ่อนค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ ใบตองมี2ด้านนะคะ เราก็หงายใบตองขึ้นค่ะ แล้วพับบิดเอียงเล็กน้อยนะคะ หาจุดกึ่งกลาง และพับลงมาฝั่งขวามือพับลงมาเป็นมุมฉากค่ะ แล้วใช้นิ้วชี้ที่อยู่ด้านขวามือนะคะ นี่ค่ะ กดดันขึ้นมาค่ะ ฝั่งซ้ายมือให้บิดใบตองขึ้นด้านบนนะคะ มาทับด้านขวามือค่ะ จะได้กลีบกระพุ้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราใช้กรรไกรตัดออกค่ะ ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับใบตองที่มีสีเขียวอ่อนนะคะ พับเหมือนกันค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ พับปิดลงมาเล็กน้อยค่ะ แล้วหาจุดกึ่งกลาง พับลงมาเป็นมุมฉากค่ะ ใช้นิ้วชี้ กดขึ้นด้านบนนะคะ ฝั่งซ้ายมือให้เราบิดม้วนใบตองขึ้นมาค่ะ ทับกันแบบนี้นะคะ จะได้ใบตองกลีบกระพุ้งแบบนี้ค่ะ แล้วให้เราใช้กรรไกรตัดออกค่ะ ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เสร็จแล้วทั้งสองสีค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำกระทงค่ะ โดยใช้กลีบกระพุ้งที่มีสีเขียวแก่นะคะ มาปักล้อมรอบเป็นวงกลมก่อนค่ะ ชั้นที่1เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำชั้นที่2ค่ะ เราใช้กลีบกระพุ้ง มาปักสับหว่างกันนะคะ แล้วปักล้อมรอบค่ะ ชั้นที่2เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำชั้นที่3ค่ะ ชั้นที่3เราใช้กลีบกระพุ้งใบตองอ่อนค่ะ ปักล้อมรอบเป็นวงกลมเหมือนกันค่ะ ชั้นที่ 3 ก็เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำดอกรัก มาปักล้อมรอบเป็นวงกลมเหมือนกันค่ะ ตรงกลางนะคะ ให้เราใส่ธูปและเทียนนะคะ นำธูป3ดอกและเทียน1เล่มมาปักตรงกลางค่ะ จัดเรียงให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงใบตองแบบง่าย กระทงใบตองกลีบกระพุ้งสำหรับมือใหม่หัดทำค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Rammy DIY ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ